เอาเป็นอันว่าเก็บงานเสร็จงานแล้วเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อเก็บงาน จะได้ส่งงานทางวัดไตรภูมิ เริ่มตั้งแต่มาเฮ็ดมาทำตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงมื้อนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ อาจจะได้ส่งงานให้กับทางวัด โดยทางคณะกรรมการก็จะรับผิดชอบดำเนินการต่อไป ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการกำหนดนะ มื้อสวดมหาพุทธาภิเษกนะ ก็อยู่กับทางคณะกรรมการชาวบ้านโนนเสถียร ว่าสิได้ประกอบพิธีสวดพุทธาภิเษกมื้อใด ก็จะได้ตกลงกันอีกรอบหนึ่ง สำหรับหน้าที่ของทีมงานมดแดงเรดิโอ หรือว่าอาตมาภาพผู้ดำเนินงานพระครูสุธรรมรัตนวิจิตร ได้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงมื้อนี้ก็ 10 กว่ามื้อ ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่เป็นงานปฏิสังขรณ์ บูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูป หรือว่าพุทธปฏิมากรมา ก็ใช้เวลาหลายมื้อ 10 กว่ามื้อ นี่ก็สิ้นเสร็จสมบูรณ์ในการเฮ็ดการทำ สมควรที่จะกราบไหว้ สำหรับญาติโยมที่ติดตามคลิปมาตลอดจนถึงช่วงนี้ก็ขออนุโมทนาในผลบุญผลทานของออกตนญาติโยม จงได้รับแต่ความสุขความเจริญตลอดทั้งผู้เป็นเจ้าภาพสีทองคำ เจ้าภาพสีทองของวัดไตรภูมิ บ้านโนนเสถียร ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกันสู่คู่สู่คน โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอเจริญพร